สวัสดีค่ะพี่มินวัชริญญานะคะจากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะเพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาอัญญารินทัศนีเทวีรวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะวันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าคือปฏิบัติมานานรู้สึกท้อแท้นะคะในการปฏิบัตินะคะเพราะว่าแบบเหมือนกับโกรธเวลาโกรธก็รู้สึกว่ายังจัดการได้ไม่ดีเท่าเดิมเลย หรือบางทีก็หงุดหงิดง่ายแล้วก็ยิ่งโกรธเพราะว่ายิ่งโกรธมากขึ้นก็เพราะตัวเองปฏิบัติเนี่ยจะต้องทำอย่างไรดีแล้วก็จริงๆแล้วเคยฟังแล้วนะเทศพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าเราก็ยังไม่ใช่ภริยาบุคคลหรืออะไรเนี่ยมันก็ปกติที่เราจะจัดการตรงนี้ไม่ได้นะคะแต่ว่ามันก็ยังทำใจไม่ได้เพราะว่าแบบก็รู้สึกว่าปฏิบัติมันก็ควรจะมีอะไรดีได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือหนึ่งเนี่ยอาจ จะตั้งเงื่อนไขไว้กับเรื่องของการโกรธมากเกินไปนะคะเวลาที่เราตั้งเงื่อนไขโดยไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยมีความคาดหวังมากเนี่ยความคาดหวังที่ไรอะนะคะมันอาจจะยิ่งทำให้ เขาเรียกว่าการจัดการอารมณ์อ่ะมันเหมือนกับคนที่ถูกจับผิดอ่ะนะคะมันแต่ทางเนี้ยทางนั้นเนี่ยมันอยู่ในตัวเองหมดเลยนะมันถึงเลยอ่านออกยากนะคะแต่ว่าเราได้ เหมือนกับปักธงไว้เหมือนกับมีความคาดหวังในใจลึกๆว่าฉันจะต้องดีขึ้นในเรื่องของการโกรธนะคะมันเลยทำให้เรามองและเพ่งเล็งตัวเองกับผลงานที่เอาตัวสติหรืออะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ที่การโกรธค่อนข้างเยอะเมื่อเวลาเหมือนกับยิ่งตั้งเป้ายิ่งตั้งเงื่อนไขเนี่ยมันยิ่งเหมือนกับ สติมันก็ถูกแทรกแซงด้วยความคาดหวังนะคะก็ทำให้สติหน้างานตรงนั้นเนี่ยเหมือนกับตุยมาทีไรนะคะมันก็คือมันเหมือนกับคนตื่นเต้นมันเหมือนกับคนดูเหมือนกับเตรียมที่จะผิดหวังอีกแล้วใช่ไหมฉันจะไม่มีสติหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะสับสนมันจะวุ่นวายไปหมดเพราะว่าเรามีความคาดหวังตรงนั้นน่ะเยอะนะคะมันก็เลยทำให้สติเขาไม่ได้เรียบเรียงอารมณ์แล้วก็ค่อยๆคลี่คลายอารมณ์ไปตามธรรมชาตินะคะทั้งที่จริงๆสติหน้างานต่อความโกรธมันยากอยู่แล้วนะคะพอมามีตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตั้งเป้าตั้งเป้าตั้งเป้าเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้ถูกสะสมความตั้งเป้าเนี่ยก็มีความหนาของการตั้งเป้าขึ้นมายิ่งทำให้สติหน้างานนะความโกรธเนี่ยมันยิ่งยากขึ้น นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องดูผลงานของตัวเองในอารมณ์อื่นๆด้วยนะคะอย่างเช่น แต่ก่อนเนี่ยเราเคยนอนไม่หลับ แต่นอนหลับขึ้นมาหรือไม่ก็แต่ก่อนเนี่ยเดินไปเดินมานี่ไม่รู้ตัวเลยนะเดินสะดุดนู่นสะดุดนี่แต่ตอนนี้เดินไปเดินมาก็ยังรู้ตัวความคิดจริงๆยังบอกว่าถ้าเกิดคนขี้หงุดหงิดก็ยังอาจจะยังเป็นคนคิดมากอยู่แต่มันก็น้อยลงเนาะเรายังรู้เรายังเท่าทันตัวเองนะเนี่ยว่ามันยังคิดนู่นนี่นั่นแล้วก็ยังรู้ตัวเป็นพักๆเนี่ยอย่างเนี้ยก็เป็นผลงานได้นะคะดังนั้นเนี่ยการปฏิบัติ ของฆราวาสเนี่ยมันท้อง่ายนะคะเพราะว่าเราแบบ เราล้วนเลยอะล้วนที่จะอยู่ในแวดวงของการถูกกิเลสเร้าอะนะคะดังนั้นความคาดหวังของเรามันต้องน้อยลงเหมือนกันนะเราเอาแบบคาดหวังว่า ให้มัน พอจะเท่าทันแบบสติปัจจุบันสติปัจจุบันเราลดความคาดหวังลงมานะคะแล้วก็ ขอแค่เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อที่จะบรรลุใน เวลาอันสมควรไม่ต้องตั้งเป้าอะไรทั้งที่ก็รู้นะว่า มันควรอยากจะได้เร็วๆนะเป็นพระโสดาบันให้มันปิดประตูอบายภูมิให้ได้เราจะได้ไม่ต้องมากลัวแค่นี้ก็ทุกข์แล้วก็กลัวความทุกข์ไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เป็นความหวังที่ดีนะคะแต่ว่า ทีนี้นะตอนในขณะลงมือทำเนี่ยพวกความหวังทั้งหลายเนี่ยมันทำให้งานของเราหนักนะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้อง ถอยลงมาหน่อยนะคะถอยตอนกระทำนะคะคือจริงๆเนี่ย การจะบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมเนี่ยเสด็จพ่อองค์เพชรบอกว่ามันเป็นไปตามเหตุปัจจัยอยู่แล้วนะคะแล้วก็แต่เราทำสติให้ดีถึงสติของเราถึงความคาดหวังของเรามันจะน้อยลงแต่สติดีแล้วก็เหมือนกับว่าสติเติมเต็มจนสมบูรณ์เขาอาจจะมาของเขาเองอย่างที่เราแบบไม่ได้คาดหวังอะไรเลยก็ได้นะคะเพราะคนคาดหวังมากๆเนี่ยก็ถึงฝั่งยากนะที่เสด็จพ่อบอกนะคะดังนั้นเราก็ไม่ต้องเครียดนะคะยิ่งเครียดก็ยิ่งไม่บรรลุไม่ต้องถึงกับบรรลุอะค่ะเอาแค่โกรธเนี่ยยังไม่รอดเลยนะคะดังนั้นก็พยายามอารมณ์ดีสบายๆแล้วก็นอกกรอบแต่ไม่นอกสติปัฏฐานเนี่ยก็จะช่วยเราได้มากขึ้นนะคะโอเคงั้นพี่มินก็ขอฝากสำหรับ topic นี้คำถามนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วด้วยนะคะใครสนใจเสื้อเท้าสมุทรนะคะเสื้อเท้าสมุทรเทวาเทวีนะคะ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยจะประดิษฐานไว้ที่วัดแสนสุขจังหวัดชลบุรีนะคะใครสนใจใส่เสื้อท่านเป็นรับพลังงานมงคลก็ติดต่อสอบถามบูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะค่าบูชา599 บาทค่าส่ง80 บาทก็แล้วแต่ศรัทธานะคะแล้วแต่ศรัทธาไม่บังคับรับธรรมะเสด็จพ่อองค์เพชรอ่านเฉยๆให้สบายใจก็พอก็ได้เช่นกันนะคะไม่มีการผูกมัดไม่ต้องคิดมากนะคะก็แต่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะมีขาวดำแดงชมพูตอนนี้แล้วเดี๋ยวสีก็จะมีสีอื่นอีกให้ได้เลือกในโอกาสหน้านะคะโอเคค่ะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ